ນ້ຳແກງເຂົ້າປຸ້ນ ຕອນເຮັດບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ລືມ <laughs> ບໍ່ໄດ້ລືມ <laughs> ບໍ່ໄດ້ຈັບກ້ອງຖ່າຍ. ເຮັດເຕັມໝໍ້ເລີຍເນາະທຸກຄົນ. ບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ປາແດກ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ປາຮ້າເນາະ ຫຼືວ່າປາແດກ. ນີ້ກຳລັງອ່ອນ ເຮັດເອງເນາະປາແດກ. ເຂົາເບິ່ງຊົງເຂົາຮູ້ເລີຍນະ ມີຕອນອັນຫຳໄດ້ຫຼາຍນີ້. ຫອມເດ້.
ເດັດກໍໄດ້ ບໍ່ເດັດກໍໄດ້ ໃຜຊິກິນກໍເດັດເອົາເອງ ຕາມໃຜຕາມມັນ.
ນີ້ເນາະ ຊອຍແລ້ວຜັກ ອັນນີ້ກໍໝາກຖົ່ວ ແລ້ວກໍຜັກຫອມປົ່ນທີ່ເຮົາໄປຊື້ຢູ່ຕະຫຼາດເນາະນີ້. ແລ້ວແລ້ວເນາະ ຖ່າຍໄປກັບນ້ຳແກງເນາະ. ເອົາ ຄືມາສັ່ນ. ຂ້ອຍສັ່ນແນ່ນອນນີ້.
ລົມເປັນບາບໍ່ເປັນສະຖານ.
ເອົ້າ ຢູ່ຊື່ຂ້ອຍກໍສັ່ນ. ເອົ້າ ພໍແທ້ ອັນນີ້ຢູ່ຊື່ຂ້ອຍກໍສັ່ນ. ມີຄົນສັ່ນນະ ເວົ້າໄປເລີຍ. ຂ້ອຍອູ້ບໍ່?
ໃຜສັ່ນ?
ນີ້
ຕູ້ປັນຜາ.
ເຈົ້າຈະເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍບໍ່ຄ່ອຍຮູ້ໜວນ. ຫາກິນເນາະ ຕອນເຮົາຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ຕອນກິນ.
ແອບໃຫຍ່
ແຊບເນາະ ໝາກພິກອັນນີ້ມັນບໍ່ແຊບນະ ມັນຄືໝາກພິກຕົວນີ້ ຕົວຈິ້ວໆຫາແຊບ.
ລືມແລ້ວ.
ກິນຄັກໆ. ຢ່າລືມໃສ່ອັນນັ້ນນະ ລູກຊີ້ນນະ.
ເອີ
ກະດຽວວ່າຢ່າລືມໃສ່ລູກຊີ້ນ.
ຈະພໍມັນໜ້ອຍເນາະ ບັດເອົາ ບັດຈັບມັນຊິວ່າຄຸຍເອົາແຖວວ່າແຕ່ວ່າ
ມັນມີນ້ຳເຂົາພົ່ນກິນໄດ໋.
ຮະ?
ນ້ຳ ຂ້ອຍເຫັນສາວແຫຼໄປພົ່ນໃຫ້.
ໂອ້ຍ ພົ່ນຢູ່ດ້ານຊ້າຍແລ້ວ ຢ້ານເປັນອອກຕຸ່ມອອກຕິ່ງ ຫັ້ນບໍ່ແມ່ນອອກຕຸ່ມ.
ມັນບໍ່ແມ່ນໄຂ່ກະປູນີ້ແຫຼະ ເຂົາກິນນີ້ເຂົາວ່າມັນເອົາມີແຮງ ມັນອອກ.
ບໍ່ ບາງຄົນມັນໄຂ້ແລ້ວ ແຕ່ຫັ້ນມັນອອກຕຸ່ມນຳໄດ້ດີ ມັນຊິເປັນຕຸ່ມແດງໆ ຂຶ້ນໃຫ້ບໍ່?
ແມ່ນໆໆໆ.
ແລ້ວມັນກໍຄວາມໝາຍວ່າຄືອອກຕຸ່ມ ເຫັນບໍ່ແມ່ນອອກຕຸ່ມ.
ອັນນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຕັກຂຶ້ນດູ ນ້ຳແກງເຂົ້າປຸ້ນເນາະ ແຊບໆ. ເປັນໝໍ້ບັກໃຫຍ່ເນາະ ຄອບຄົວໃຫຍ່ ກໍເລີຍໄດ້ໝໍ້ໃຫຍ່.
ໃສ່ແຄ່ແກງກະທິ ເຮົາໃສ່ປາແດກຄືເກົ່າ.
ໃສ່ແກງໝີ່
ໃສ່ແຕ່ນ້ຳປາ.
ຫອມເປັນຫອມ.
ຫອມ ຫອມ.
เฮ็ดคืออีนั่นเด้ละลัก
มามาทุกคนกินข้าวปุ้น
ละลักนั่นละลักคำหน่อยคำหุง ละลักมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
เอาไปยังวันนี้
แล้วก็ไปปาไว้อยู่หลังตู้เย็นอยู่เรือนเรา
ทุนนะ
พ่อแม่พี่น้องหยังก็เห็นเบิดรู้จักเบิดแต่ว่าเขาก็จับเราไปอย่างจั่งซั้นเราเบื่อครอบครัวแนวใดแนวหนึ่งแล้วสร้างสถานการณ์ใส่เจ้าของอะนะ เนาะ
ให้เขาคุกติดคุกวะ
เออให้เขาคุกติดคุก
คนเฮามันบ่นั่นดอกเนาะเชื่อว่าให้เขาจับเจ้าของ
ปูปานนั้นเนาะขนาดนั้น มันก็ซ้ำ
เอ้า
ตายไปครึ่งหนึ่งไปอยู่นำคุก
เอาของเราความหมายนี่มาเบิ่งนี่เราบ่อยากอยู่ในครอบในครัวนะลักคำมาแล้วก็บ่ได้เอาไปไสไดบ่ได้เฮ็ดอิหยังได
อย่าตายเด้อข่อย มันวิทย์มันวางพอโดด
แล้วลักคำมาแล้วก็ไปปาไว้เขาก็เห็นคำค่ะก็บ่ได้เอาไปไสคำค่ะ
ลูกเต่าแล้วก็บ่ได้ไปใส่บ่
บ่
เราไม่ขาดของเราสิตาย จ้างเว้ย
ฮะ
จ้าง
โอ้ยบอกไปเลย
น้ำจ้างยังไงวะ
อันนี้นี่ถุงสีขาวอยู่เถอะฮะ อ่ะมึงเลย
โอ้หมดก็คือ
ฮะ มันขาวแล้วค่ะ
เจียวเพลง
ยังขี่รถทางอื่นกูบ่รู้นะ
มามาทุกคนกินข้าวปุ้น
ลงไปน้ำตาล เขาก็ใส่กันเลย
ใส่น้ำตาลบ่ เออบ่ได้ใส่นะหาบ่เขาบ่มักน้อย
มันก็สีเสียบๆมันหวาน
ใช่ป่ะเจ้า
ใส่
หนาเลยเหรอ
หากแต่ว่า เขาจะยาวบ่จะแต่เอ็นโลแต่ว่าทางแกงของเฮ็ดแกงคอย ให้แต่เขาบ่ใส่จักเทื่อหากแต่ว่าเขาจะจากยอกแต่ว่าบ่ได้คันว่าอันนี้หั่น บ่
จะคือเบ็ดอันข้าวปุ้นขายกับปุ้น
ถ้าเฮ็ดขายอยู่แล้วเขาก็บ่ได้เฮ็ด เฮ็ดทางซอยบ้านกูเบิ่งนี่หั่นมันขายดีหั่น กูเฮ็ดโลด
ข้างหน้ามันขายไปไหน
ทำเนี่ยมันบ่อยาก มันจะได้คือจะได้เจ้าของหั่นบ่กี่ที่ถ้าอยากขายหยังก็ขาย
ขอยสิขายเครื่องเด้อ
ขายเครื่องหยัง
ขายเครื่องเอื้อนขอยนี่
ขายอยู่ทางมึงเหรอ
เออแล้วเจ้าก็เฮ็ดข้าวปุ้นไปขาย ใหญ่แล้วบ่ได้ออกมา
ขยันโควิด บ่ได้ออกมาอยู่แต่ว่าอาจจะว่าเช้าเฮ็ดแล้วเฮ็ดกับปุ่นน่ะพวกเพิ่นหักก็ดี ก็สิเอิ้นอีปุ้ยมาส่ง อีสร้างดูดูมันของบ่มันจักความเลย บักต้นมันดื้อหลาย อันลูกมันมันจักความอยู่แม่มันบอกมันก็จัก
เจ็บหัวข้างเดียวเด้อ บ่ได้นอน ใครบอกเพชร
เปิดลงเตะจอบหน้าอีอันนี้ เฮ้ยตักตัวที่มันมาอะไร เย้
มามาทุกคนขึ้นกับปุ่นแซ่บ
แม่ แม่ กินบ่
มาเล่นเขาเบิ่ง
กินบ่ มามามา โอ้ย
ประเทศกับประเทศซอยปุ้ยนะ
โอ้ย พวกมันก็นั่งไฟคือกันนะขึ้นมาขึ้นมาสิมาเว้าหลายขั้ว อยากได้กินโดดนะ
เราเองได้เดียวนะ
จะใน จะในตายบ่ได้กิน <laughs> คำสุภาษิตผัวเขาได้ตัวนี้จะในตายบ่ได้กินใช่ไหมบ่กินบ่ง่าย อีแม่ได้ด่าเอาบ่ จับมาโดดปุ๋ย กินโดดนะ เจ้ามันเป็นสิมากคู่มือดอกปุ๋ย10 ปีจะเจอเห็นหน้าแต่เทื่อนึง
อืม
เอาโดดได้ตอนแตน
ใช่
มันเยอะ อ้าวพี่กระปุดเยอะเอ้ย
อาจารย์
ทำยังไงวะ
ໂອ້ຍ ບັກໄດ້ຫຼາຍໜຶ່ງ ກັບນຳກັນນີ້ແຫຼະ ກິນກິນ
ໄປກັກໂຕບໍ່ໃຫ້ກິນ
ຈັກໜ່ອຍຕິດໂຄວິດບໍ່ ເອົາໂລດໄດ້ຕອນແຕນປຸ້ຍຊິວ່າໄດ ຕັກເອົາໂລດ
ปุ้ยยังบ่เห็นขายเนาะ
ໂອ້ຍ ມັນຂາຍຢູ່ທາງເມືອງຫຼັກ 3 ຕົວນອກຫັ້ນ ຂາຍດີຢູ່ ນີ້ເຂົາຂາຍເດ້ ເຮົາກໍບໍ່ຢາກຂາຍ
นี่มัน
ทำไมก็ดูไว้แหละ โควิดเป็นหรอ
จะส่งหาบ่
บ่นะ
ไม่ใช่จะดมกลิ่นมาป่ะจ๊ะ
เจ้าไงเจ้าไงที่เขาได้ร้ายไงพ่อซื้อให้พ่อจะบอกแบบนี้ไงพ่อจะตักเอา
นี่
2,200น่ะเรื่อง 12,000
เขายังจะดมกลิ่นมาป่ะจ๊ะ
เอาเครื่อง
ນີ້ກໍນີ້ສີຂຽວ
มาแต่เฮือนยา
ເອີ
มาแต่เฮือนยาก็จะมาเฮือนยาอยู่
บ่ไปเพื่อนยาเป็นยังจะบ่ไปไปดิ
ກໍພໍມາ
โอ้อีแว่นตาหมามันเขียวมาช่วยเลยตั้งอยู่เบอร์กูไปเชื่องยังลูก
เอาแล้วอีนาย
ซื้อมาเลยเด้อันนี้นี่เด้อยู่เทิงนี่เด้
มาเตะนี่เขาได้
เจ้าตัวไหนอีกฮะตัวแก่อยู่เทิงเฮือนนี่เด้นี่ก็เต้า
พอมึงรวย
ອີປຸ້ຍໄປແຫ່ງຊ້ອນຢູ່ບໍ່ ບັກຕົ້ນເວົ້າວ່າຂີ່ລົດໄກກັບເຮົາ ອັນນັ້ນພໍ່ບັກເມຍນີ້ດ້ວຍໄດ້ຊື້ແຕ່ລົດ
ไปเปล่า
จับโต๊ะ
ไปของข่อยวะ
เอา
จะดมกลิ่นมาบ่เขาไปส่งให้เจ้าไปโทรหาเจ้าได้จะคือดมกลิ่นมา จะไม่กลิ่นเนาะ
กูสิมากินข้าวกูสิมาอุ่นปีนกูอุ่นปีนไปเด้อ
เขาอ้างเขาป่ะ
ใส่ในตี้ซ้อนฮะ
แต่ว่าจะบ่มัก
ประหยัด
ก็อยู่เฮือนเขาเลยเฮือนเขากินกันยังไงเนาะเขาขี่รถกายเขาบอกว่าไอ้นี่มากินบ่เบียร์นี่มามาเขาว่าน้องข่อยไปไต่ต้นน้องข่อยนี่มันแสนตายไปเกม
เงินฉันไป
เตือนฉันไป
โอ้ยมันเบิกแม่กูแปลงโทรทัศน์เที่ยวละ500,000เที่ยว400,000
ใครเปิด
มาจิ้ม
น่ะเดือกอีกนะแปลงโทรทัศน์อีหยัง
โทรศัพท์
เออจะมาเบิ่งโทรทัศน์เจ้ากูหัวผูน่ะ
เอาเงินขอจะคือจะเอา
เออคันอยู่
แต่ที่มันหนาบ่อายนะ
กูอีน่ะ
เบิดเดี๋ยวส่วนนี้เก็บมาเก็บมาขึ้นมาดีๆเอาไปซื้อนมเนี่ย
คือลมหายเงินกู
พร้อมเบิดหมูแต่ดิ
แนวนี่ปุ้ยเพิ่นอยู่กับพวก
เอาไปซื้อนมมา ฮะ กองใหญ่ ใหญ่ก็ใหญ่เอา
มันสิ
เอาให้แน่นะ ไหม
ของใหญ่บ่ห่างมึง
เอา
ขอบใจนะไหม
เอานี่ตัวนั้นตัวนมตัวนี้ขนมเอา
โอ้จะมันสะ ขอบใจก่อน
จะไหนกระตกหันว่าดู
เห็นบอกบ่
สวัสดีพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อมากินกับปุ่นเด้อพี่น้องเด้อขับปุ่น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 
สั่งอะไรอะไร
ข้าวปุ้น บ้านของเจ้ามีคือบ้านของบ่มันบ่คือกันนะบ่มันคนละบ้านแน่
มันบ่แม่นบุญ เออมันบ่แม่นบุญบาทนะคะสิว่า
แล้วแต่ครับ
นั่งตากแดดนะปุ้ยเนาะ
ตายกันแล้วอาบ
ยับขึ้นเทิงที่ปุ้ย
คอยจะ
เอาอีตู้คือไม่หนอมากิน
บ่เปลือง
ซาอะนะ ซอยมันคือผมเมื่อกับผมขบแล้วผมมึงเลยอีไม้อีมีอีบีเด้อ กูสามนอนตั้งรับตอนไหนมาจักตื่นกันมาอีกที่เมียนเมียกูบ่เห็นนอนเมื่อคืนกูว่าเดี๋ยวใจกูเงินค่างอเขาจะตัวกันมึงจุ๊บกูดิ
ซื้อนม
ขอเจ็บหัวขางเดียวนี่เดี๋ยวนี้ค่ะ
โอ้ย
เห็นบอกเขาไปตลาดเขาก็หุงจะคอยปุ๊บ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 หยาดในมือในตีนทงคอเขาค่ะ
อีนาอีไม้มาเฮ็ดเองอีนาอีนากูซื้อเบียร์มาให้กินเอง
บ่เบียร์เขาแก้วบ่เบิดก็จะเพิ่มไอ้เหล็กกินเนี่ยเอาลีได้
มึงบอกเนี่ยกูยินเบิดตาตากูหันรับแล้วตากูตาหูกูยินเบิดมึงบอกอีกแล้ว
อยู่แก่ได้เด็กว่ะ
กินเนี้ยแห้งอีนี่ได้
ผัวสิพาไปอยู่มาจะสิไปอยู่แจ้
แล้วก็ บ่เบิดเบียร์หกแก้วกินแต่จน
มาสิตอนอยู่ใกล้ๆเฮาเองนี่สบายบ่เป็นหยังเอาใช้บัญญัติมันบ่อยู่เนาะ
คนกินหาหกคน กินเบียร์หกแก้วบ่เบิด
เด้เงินจะให้ลูกหลานปานไหน
เจ้าจะว่าข่อยเจ้าจะได้สั่
มันนะ
ให้มัน4,000 4,000
4,000
เอาเข้ามาเขาคือว่าบ่จักเงินบ่จักขนมก่อนสิว่าเอาเงินเท่าไหร่
ผมเบื่อดิสร้างทำเมาพัดลมจนใส่มือพี่น้อง เนื้อแต่ว่า
ไปแล้วก็พอมันเนี่ย
มีเงินรวย
หาพัดลมสิ
รวยหายังเขาลม
บ้านนาเขาห้างรถขั้นให้ลูกเดี๋ยวเอาเลยเสียชีบริเวณพัดลมเลย
แสนปลาย
รถสามคันกับสมิธเลย กูเหาะตายเลย โอ้
นี่คือการพริก ก็ได้ไหม
เอาเงินเท่าไหร่
ทีบ เอากองใหญ่ก็ไปเปลี่ยนกองใหญ่ที่น่ะเอาเงินนี่ซื้อใช้
เจ้าหัน
มาเพชร
เงินเจ้าเฮียหันเด้เงินหันเด้เงินเจ้า
เป็ดคือมันสวง
ทีบกองใหญ่เท่าไหร่ทีบ
ตะกี้คิดยังไงได้ครับ
กองใหญ่เท่าไหร่ บอยบอยนะ3,000ลูกกูมันพอมันรวมไม่เลยกันเฮีย เนี่ย เอาเงินนี่ลูก
เอ้าพูดจาว่าสิครับเพื่อน
เนี่ยเอาเนี่ยเอาเงินหนีมาพ่อนี่นะ
จะได้ปุ๋ยเข้มจาง
แซ่บเลยปื้อพอดี
มันขนมมันน่ะดิ
เฮ็ดขายเหรอเออ
เอานี่เงินนี่
มันอยากนอนนะนี่เกิน
อืม ที่มันเป็นคัดผม
เห็นพอมันนั่นนิสัยเสียบอกเดี๋ยวนี้
เบิ้ง เบิ้ง เบิ้งเบิ้ง ใช่หรือไม่ใช่เลย
สลาวจะบ่กินบ่สลาว
ใช่เลย ใช่เลย
กินบ่
แล้วก็ตีบ่ปื้อ ป่าไปซื้อได้เนาะ
บ่ส่วนพ่อดิคุย ถ้ามันสิเสียคนมันเสียหย่อนพอมันกับยามันบอกความซื่อ เขาหันสั่งข่อยได้ บอกความซื่อ
หักนะ
เขาหัก
ไป
เขาหักขันว่าปูตายนี่คันปูบ่ตายนี่แฮงสิคักกูอยากอีพุดนี่หัวหมาหัวเน่านะบีเอ้ย อีดีมึงเสียโลด หักหักหักว่าเป็นตาสิแตเขาหักลูกหักหลาน หักแน่ตามใจบ่ถูก
แล้ว
เอาไปสิเอา ให้ไปเตะหนาหมูน้ำเด้อ โอ้ยลูกขาด้วยเลยที่ขา เล่าน้องอ่ะ เดี๋ยว
ลูกขา ขาคือพอคือแม่มันเลย
เดี๋ยวเลย นี่เลย ฮะ
คันขนมกับคันมีเท่าไรก็กินจนเบิด บ่ได้จงไว้
โอ้ยมันถึงแล้วบ่ ตรงนี้เอาเสียยา เดี๋ยวกองตกกองที่
เอาบัดนี้ลูกหลานแน่มึงนะ น้องแน่มึงนะ
แน่เห็นมา
ย่นสิขึ้น
หมดเลย